คลาภราศีเมษมาจากไหน มาจากทางไกล สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมษทุกท่านนะคะ ชาวราศีเมษเนี่ยคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 เมษายนจนถึง 13 พฤษภาคม เป็นการตัด วัน เกิดแบบ ไทยไม่ใช่สากลนะคะ อันนี้เราดูดวงแบบไทยไทยนั่นเองนะ ใช้โหราศาสตร์ไทยใช้ไพ่ในการทำนาย แต่เป็นไพ่ไทยนี่แหละ เอาละค่ะสำหรับชาวราศีเมษเนี่ยในช่วงนี้หรือผู้ที่เกิดลัคนาเมษก็ดูได้เหมือนกัน การแยกลัคนากับราศีเนาะราศีเนี่ยคือในช่วงที่เราอุแวะอุแวะเกิดมาคือในช่วงวัน เดือนนี้ แต่ถ้าเกิดในพูดถึงในเรื่องของลัคนาเนี่ยลัคนาเนี่ยมันจะมีความลึกเข้าไปอีก ความแม่นยำเข้าไปอีก ลัคนาจะหาจากวันเดือนปีเวลาที่เราเกิดออกมา เราก็จะได้ลัคนา มาคำนวณนั่นเอง ใครที่ทราบแค่ วันเกิดก็ดูได้ตามวันเกิดเลย ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากมายนักนะคะ ราศีเมษในช่วงเดือนนี้เดือนกรกฎาคมเป็นอย่างไร
เอาล่ะ
ราศีเมษเนี่ยดาวประจำตัวคือดาวอังคาร ดาวอังคารในช่วงนี้เดินมาอยู่ราศีสิงห์และจากราศีสิงห์เนี่ยเขาจะเดินเข้าไปในราศีกัน แต่ช่วงปลายเดือนละ สิ้นเดือนเขาถึงจะเดินไปนะคะในช่วงนี้เนี่ยชาวราศีเมษที่ผ่านมาหลังจากที่ตัวเองอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นเหมือนซากศพสังกตาย ไม่มีอารมณ์กระจิตกระใจทำอะไรทั้งนั้น ฉันไม่อยากทำอะไรทั้งสิ้น ฉันอยากอยู่นิ่งๆ นอนเปื่อยๆอยู่เฉยๆ อย่ามายุ่งกับฉัน หลังจากที่ดาวอังคารน่ะมันย้ายมาในราศีสิงห์ มันก็เลยก่อให้เกิดขุมพลัง ขุมพลังที่ว่านั่นถึงจะมีอุปสรรคเข้ามา แต่ก็พร้อมที่จะสู้และฝ่าฟันมันไป ถ้าไม่มีอุปสรรคตรงนี้คือเราก็ไม่อยากจะทำอะไร ไม่อยากจะก้าวไปไหน พอมีอุปสรรคเข้ามา เราก็เหมือนแบบเฮ้ยมันมีเป้าหมายเว้ยเราต้องไปให้ได้เราต้องฝ่าฟันไปให้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อดาวอังคารเนี่ยเขามาถึงอยู่ในจุดนี้พระอังคารค่ะ ทรงกระบือ ถือกระบอง ในมือ ฝ่าฟันลุยสู้อย่างบ้าคลั่งดุเดือดมุ่งไปเลยนะคะ มีอะไรอยากจะทำทำไปเลย ก่อนที่เราจะทำอะไรเราก็อยากเป็นหัวแถว ถ้าเราทำดีทำได้ทำสำเร็จเราจะเป็นหัวแถว แต่ถ้าเมื่อไหร่เราตัดสินใจผิดพลาดด้วยความวู่วาม หรือแค่เป็นชั่วครู่ชั่วคราวอยากทำแค่ประเดี๋ยวประดาว เราจะกลายเป็นท้ายแถวทันที นะคะช่วงนี้ก็เลยบอกว่าหลังจากที่ดาวอังคารมันอยู่ในราศีสิงห์มาสักพักแล้ว เขากำลังจะย้ายไปในราศีกัน พอเขาย้ายไปในราศีกันมันจะเล็งกับเสา อังคารเล็งกับเสา มันก็เลยก่อให้เกิดอะไร เขาเรียกว่าอะไร เหนื่อย เหนื่อยหนักมาก มีอุปสรรคเข้ามาเพิ่มอีก ตอนแรกก็อุปสรรคแล้ว อยากทำอะไรก็ทำ ใจร้อนวู่วาม หุนหันพลันแล่นขับรถก็เร็ว ราศีเมษเนี่ย เรียกได้ว่าฟุบฟับอย่างกับ Fast and Furious นะคะ ชาวราศีเมษขับรถอย่างกับติดเทอร์โบ หลังจากนั้นอังคารย้ายไป ในราศีกันปุ๊บขอให้ระมัดระวังเรื่องของการเดินทาง ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุเข้าไว้ให้ใจเย็นอย่าวู่วามใครปาดหน้าอย่าเพิ่งโวยวายอย่าเพิ่งบีบแตรอย่าเพิ่งลงมาฟาดกันนะคะหรือบางทีอาจจะเจอเรื่องของอุบัติเหตุไม่ได้เกิดจากตัวเราอาจจะเกิดจากอย่างอื่นเช่น มีอะไรหลุดลงมาจากสะพานจากตึกจากอะไรเงี้ยแล้วมันหล่นลงมาให้เราระมัดระวังให้มากถึงแม้มันจะไม่ได้เกิดจากตัวเราก็ตามทีนะคะอังคารมันมาเจออริละในราศีเมษเพราะฉะนั้นตัวของชาวราศีเมษทำอะไรอาจจะต้องเหนื่อยขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะขอให้เอาใจช่วยเขาไว้สู้ไว้ค่ะทำไมถึงบอกให้สู้ หมอเองก็อยู่ในราศีเมษนะคะเพราะฉะนั้นใครไม่สู้เราก็ต้องสู้แล้วล่ะค่ะในชั่วโมงนี้นะคะเรามาดูในเรื่องของการเงินการเงินของชาวราศีเมษเนี่ยดาวศุกร์มาอยู่ในตำแหน่งของกระดุมพระมาร่วมกับดาวมฤตยูมฤตยูเนี่ยอธิบายไว้ก่อนว่าเขาจะอยู่อย่างเงี้ยไปอีกยาวๆจนถึงปี72เพราะฉะนั้นปล่อยไว้ก่อนเลยดาวศุกร์เนี่ยพอเข้ามาในตำแหน่งนี้ได้เงินก้อนอะไรก็แล้วแต่เราก็คิดถึงเรื่องเงินไว้ก่อนเลยนะคะได้ของเรื่องเงินมีความจำเป็นที่ต้องเอาเงินไปจับจ่ายใช้สอยในเรื่องต่างๆจะมาจากเวไหนเนี่ยขึ้นอยู่กับดวงชะตาของคนนั้นๆนะคะแต่เรื่องของการเงินในช่วงนี้ถือว่าได้เงินเข้ามาเป็นกิจลักษณะแหละได้เงินทีก็ได้เยอะนะคะเสียเงินทีก็เสียเยอะนะคะเสียอะไรเสียไปกับสิ่งที่แบบล่อตาล่อใจอยากได้เว้ยซื้อถ้าเกิดคนเป็นศิลปะอาร์ติสต์อยากจะซื้อสีซื้อกระดาษซื้ออะไรใหม่อยากเสพงานใหม่นะคะถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ชื่นชอบอะไรคือก็จะซื้ออย่างนั้นแหละนะคะซื้อวนๆซ้ำๆเวียนๆอยู่ตรงนั้นแหละนะคะเอาล่ะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินเนี่ยมันมีเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยแหละนะคะแต่ขอให้รู้ไว้เลยว่าชาวราศีเมษเนี่ยเวลาจะหาเงินนะฉันตั้งใจขยันขันแข็งอดทนเลยแหละนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อได้มาแล้วก็ แบ่งไว้อันนี้ไปใช้อันนั้นอันนั้นใช้ไปอันนี้ แบ่งไว้นะคะว่าจะใช้จ่ายเรื่องของอะไรบ้างก็บางทีก็คนก็หมดไปกับอะไรเรื่องของกิน ทุเรียนเงาะเงอะอะไรก็แล้วแต่ที่มัน happy อะไรที่มันแบบ cheat day ของฉันนะคะก็หมดไปกับเรื่องกินบางทีก็ไปกับเพื่อนฝูงไปกับคนรู้จักก็จะหมดไปกับเรื่องกินในเรื่องพวกนี้นะคะดาวพฤหัสมันอยู่ในภพสหัชชะนะคะ1ปีหลังจากนี้แล้วก็มาควบคู่กับดาวอะไรตอนนี้ดาวเกตนะคะดาวเกตมาอยู่ในตรงนี้แล้วก็ดาวพุธด้วย หลังจากที่ไม่ค่อยอยากจะสูงสิงเจรจากับใครพอมาอยู่ในจุดนี้คือฉันก็พูดแบบพูดกระจายเลยค่ะน้ำไหลไฟดับไปเลยทีเดียวแต่บางทีก็หลงหลงลืมลืมนะพูดแล้วก็ลืมบ้างอะไรบ้างค้ากันไปนะคะสำหรับชาวราศีเมษแบบอย่าไปถามหาความอะไรกับชาวราศีเมษมากบางทีพูดแล้วลืมนะคะเนี่ยอยากจะไปหยิบอะไรปุ๊บลืมเมื่อกี้ฉันว่าฉันหยิบอะไรนะลืมไปแล้วว่าอ่ะเอาใหม่อีกรอบนึงนะคะอย่างนี้นะคะสำหรับชาวราศีเมษแต่ว่ามีกินมีใช้ไหมมีกินมีใช้ดีไม่ดีไป meeting กับเพื่อน ไป คุยกับเพื่อนสังสรรค์กับเพื่อนได้ลาปากละหนึ่งได้ connection ละหนึ่งมีโอกาสจะไปร่วมหุ้นร่วมทุนร่วมลงทุนกับเพื่อนฝูงอีกต่างหากมีโปรเจกต์มีไอเดียเข้ามาก็ต้องช่วยๆกันล่ะค่ะช่วยแบบ ค่อยๆคิดพิจารณาค่อยๆทำเพราะว่าในเดือนนี้ชาวราศีเมษเนี่ยอยากจะตั้งหัวแถวละนะคะ <laughs> ก็ขอให้สำเร็จละกันนะคะสำหรับการตั้งหัวแถวเพราะว่าไอ้จุดเนี้ยคิดมานานแล้วล่ะแล้วมันมีหลายอย่างด้วยในหัวที่จะอยากจะทำนะคะแต่ว่าแบบด้วยความที่แบบ อะไรที่ทำเลยอะทำได้ทำเลยอยากทำเลยอะไรที่พักไว้แล้วแล้วไม่กลับมาทำอีกเลยก็มีอีกเยอะนะคะไอเดียบรรเจิดเยอะเหลือเกินนะคะสำหรับชาวราศีเมษช่วงนี้ไม่ต้องยุ่งกับญาติเท่าไหร่ญาติพี่น้องช่างไปก่อนเลยค่ะเพราะว่าพอญาติพี่น้องปุ๊บเขาก็จะนำพาความเดือดร้อนหรือว่ามีปัญหาอะไรที่เข้ามาให้เราต้องการให้เราช่วยเหลือเขานั่นแหละนะอ่ะมาดูในเรื่องของอะไรงานชาวราศีเมษนะคะงานชาวราศีเมษเนี่ยแนะนำว่าทำอะไรก็ได้ทำอะไรก็แล้วแต่ที่ คนเขาไม่อยากจะทำกัน หรือไอ้งานที่ทำอยู่เนี่ยอาจจะต้องใช้ระยะเวลาประมาณ 2-3 เดือนแหละกว่าที่จะสำเร็จได้ด้วยดีนะคะสำหรับเรื่องงานไม่ง่ายเลยนะคะต้องใช้ความพยายามน้ำอดน้ำทนมากๆสำหรับในเรื่องงานเพราะงานมันแบบต้องทำใหม่อ่ะคนอื่นอาจจะไม่เคยทำก็ได้ชาวราศีเมษต้องไปลงมือทำต้องไปลุยทำเนี่ย นะคะ อะไรที่ต้องใช้ความอดทนซึ่งช่วงนี้ย้อนแย้งกันนิดนึงแต่ก็ เป็นทางที่แนะนำแหละค่ะนะคะอาจจะต้องศึกษาหาความรู้เรียนรู้อะไรใหม่ๆศาสตร์ใหม่ๆทำใหม่นะคะถ้าคนอื่นเขาเคยทำไปแล้วอะมันก็ไม่ต่างอะไรกับ ที่เราต้องเดินตามเขาแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราต้องการเริ่มต้นใหม่เราก็ต้องคิดต่างและคิดนอกกรอบนั่นเองนะคะเอาล่ะพอพูดถึงในเรื่องของการงานไปแล้วเรื่องของโชคลาภราศีเมษมาจากไหนมาจากทางไกล ราศีเมษนะคะโชคลาภมาจากทางไกลมาจากอะไรที่แปลกๆอะไรที่อาจจะเป็นต้องไปซื้อหวยต่างจังหวัดไหมอาจจะไปเจออุบัติเหตุหรือไปเจออะไรใครเดินทางไกลแล้วก็เราก็ได้เลขนั้นมานั่นเองนะคะช่วงนี้ก็เรียกว่าบุญกุศลที่เคยทำมาเนี่ยเป็นช่วงที่ให้ผลประกอบการแก่เราทำได้เยอะ ก็ได้บุญถ้าทำบุญมาเยอะก็ได้เยอะทำบุญมาน้อยก็ได้น้อย คละกันไปบางคนอาจจะบอกว่าทำไมล่ะทำไมฉันไม่ได้ล่ะ ไม่ถูกหวยบ้างไม่อะไรบ้างบางอย่างอะ ดวงเราอะค่ะ อาจจะได้โชคมาจากด้านอื่นโชคการงานโชคการเงินโชคลาภปากอย่างเงี้ยค่ะแต่ละคนไม่เหมือนกันไม่เท่ากันนะถึงจะเกิดในวันเดือนเดียวกันก็ตามที มันขึ้นจากฟ้าคนดินฟ้าก็คือพลังงานของฟ้าโชคชะตาของเราที่เกิดมาวันนี้เดือนนี้คนก็คือตัวเราเองว่าตัวเราอ่ะจะทำอะไรปฏิบัติอย่างไร มีความทะเยอทะยานขนาดไหนในการที่จะทำความสำเร็จนั้นมาให้ได้ กับอีกอย่างหนึ่งก็คือดินดินก็คือฮวงจุ้ยก็คือบ้านเรานั่นเองนะคะ ที่มันแตกต่างกันเราถึงดวงไม่เหมือนกันนะคะ มีทุกอย่างมันมีคอนเทนต์ของมันแหละ <laughs> ทุกอย่างมันก็มีรูปแบบของมันเองนะคะ ช่วงนี้นะคะ ชาวราศีเมษแนะนำการไหว้พระไหว้องค์พระศิวะ พระแม่อุมา หรืออีกอย่างนึงคือไหว้เจ้าที่เจ้าทางบ้านของตัวเองแม่ธรณีนะคะ อยากให้เปิดท่านเปิดอะไรเปิดโชคเปิดลาภเปิดบารมีขอให้ข้าพเจ้านั้นเจริญในหน้าที่การงานเจริญในทรัพย์สมบัติ สุขภาพแข็งแรงอะไรก็ว่ากันไปนะคะสำหรับชาวราศีเมษ เอาละค่ะมาพูดถึงในเรื่องของคู่ครองคนรักนะคะ คู่ครองคนรักช่วงนี้เนี่ย อาจจะบอกว่าอาจจะต้องเดินทางกันไปคนละทาง คนนึงไปเซเว่นคนนึงไปบิ๊กซีไม่ใช่นะคะ ก็คือบางทีเนี่ยอาจจะต้องแนะนำว่าอาจจะต้องให้ขยับเตียงนอนขยื่นเตียงนอนนิดนึงนะคะ แก้ดวงหน่อยนะสำหรับชาวราศีเมษนะคะ เหมือนมีดวงของการพลัดพรากการที่ต้องอยู่ไกลกัน อาจจะต้องขยับเขยื้อนนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะให้เป็นการแก้เคล็ดนั่นเอง สำหรับคู่ครองคนรัก คนที่ยังไม่มีคู่คนที่ยังไม่มีคู่นะคะ คนยังไม่มีคู่ช่วงนี้ก็เหงาๆกันไปนะคะโสดกันไปก่อน เจอกันก็เหมือนจะแบบแค่มาสบาระหึ่มหรือว่าแบบมันไม่ได้มีเป้าหมายในการที่จะพัฒนากันเป็นอื่นไกลอะค่ะ ไม่ได้ไกลมากนักนะคะ เอาล่ะ เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาหาเราหวังผลแน่นอนชัวร์ป้าบ 100% มันหวังผลกับเราหวังเงินหวังทองหวังตัวนะคะ ก็พิจารณาเอาว่าถ้าอยากได้ตัวก็ว่ากันไป พอมาพูดถึงคนที่ มีความรักมีคู่แล้วนะคะ ช่วงนี้คนมีความรักมีคู่แล้ว เหมือนเราอะจะปล่อยวางนะกับเรื่องของคู่แต่ไม่เลย เราไม่ได้ปล่อยวางเรื่องของคู่เลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ เพราะในช่วงนี้เรื่องของความรักของเรา คือเราก็โฟกัสเราเน้นมุ่งหน้าในเรื่องของการทำมาหากินวิชาชีพของเรานะคะ เรื่องของความรักมันก็เลยโฟกัสเรื่องของฐานะกันมากกว่า อยากที่จะแบบให้มั่นคงให้อยู่ดีมีสุขให้มันสุขสบายนะคะ แต่ก็ต้องเปลี่ยนที่มั่ง เช่น ตอนนี้ทำงานหนักแหละ เราก็ต้องให้ของขวัญกับตัวเองพาคนรักไปเที่ยวไปเปลี่ยนบรรยากาศไปอะไรก็แล้วแต่นะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการสร้างเนื้อสร้างตัว ก็ต้องมีช่วงแบบเขาเรียกอะไรนะบางทีคนราศีเมษเนี่ยมันจะมี skill ที่ว่าเวลารักก็รักมาก ทุ่มเทสุดหัวใจเวลาเบื่อก็คือฉันไม่อยากเห็นหน้าเธออย่าพึ่งนะอย่าพึ่งมันตอนนี้ไม่อยากคุยมันรักๆเบื่อเบื่อเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องเปลี่ยนที่หมายเปลี่ยนจุดเปลี่ยนที่นอนนะคะสำหรับคนมีคู่จะได้มีความสัมพันธ์ที่มันแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นเติมน้ำตาลเติมความหวานเนี่ยหวานกันไปข้างนึงเลยนะคะสำหรับคนมีคู่เอาละ ถ้าทั้งหมดที่ผ่านมานะคะ ก็บอกเลยว่าชาวราศีเมษจากที่เบื่อเซ็งเหนื่อยตอนนี้ช่วงติดสปีดละช่วงที่ชีวิตมันต้องดีขึ้นกว่านี้ละช่วงนี้มันต้องไปละต้องลุยละนะคะสำหรับในเดือนกรกฎาคมนี้ก็ขออวยพรให้สำหรับทุกท่านนะคะ ชาวราศีเมษขอให้ประสบความสำเร็จขอให้มีเงินมีทองไหลมาเทมาทำอะไรก็ขอให้ ได้อย่างใจหมายดั่งใจที่เราต้องการปรารถนานะคะ เอาละก็ขอนะคะ ขอนิดนึงขอ ถ้าใครถูกใจในคลิปนี้ก็ขอให้ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับแม่หมอด้วยนะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่งเลยนะ เอาละค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า เดี๋ยวมีอะไรดีๆ ก็จะได้มาแบ่งปันแล้วก็มาแชร์กันนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย